ยิง ลูด เซตสองครับโดนลูด สามหรือเปล่า สามไปดี อู้เจ็บเจ็บ อืมลูดที่เดียวก็ตายเลยนะไวโอเลตเนี่ย ลูด หาย พักไปพักมาอยู่ อืมมีคนเคลียร์เวฟด้วยหนึ่ง เรียบร้อย สวัสดีครับอยู่กับผม 14K นะครับวันนี้จะมาสอนเล่นยอนยืนเลนนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ชิ้นแรกอะรองเท้าตีเร็วครับ รูนกับพลังแฝงกับไอเทมเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ ยืนเลนเซินกับไวโอเลตครับ ขอหาเงินสิบหกบาทก็นานดีเต็มหนาไปดี เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น บ่น่าจะถึงมือย้อน บ่แม่นหยังดอกครับไปกับบ่ได้หยังดอก เอ้าบ่มีดาเมจต้นนะ เอาฟาร์มเอาคลิปในเลนดีกว่าครับ เป็นสองดาบขีนะครับ เรียบร้อยไปเดินกัน
An ally has been defeated.
ตาย สวย ต้นเกมในคิวมานี่ ดูดีเลยครับย้อนเขา ยิงโดนสิบหกบาทก็เอา ยิงมือไหนจะตายเนี่ยโอ้ลืมว่ามีบัฟอันนี้ สิบ่ตายง่ายเนาะมาเคลียร์เวฟก่อนแล้วกัน อ้าวได้เฮาด้วย ตาย เออใจเย็นใจเย็น ลาช็อตนี่
Incredible!
อืมต้องฟิกเกอร์ไปยิงมันเนี่ย
รอก่อนกำลังไป
อืมบ่กล้าฟิกเกอร์เข้าไปอะ เอาป้อมดีกว่า สลับเลยครับนี่
Destroyed a tower.
ไวโอก็ตายแล้วบ่น่าสิมีไผมากันนะหรือตัวใหม่มันจะฟื้นมากันครับทุกคน จริงด้วย
Your team has
พักออกนะเรียบร้อย
Have defeated an
ฝืนเกินนะหมอเนี่ยเอาข้องก่อนครับ เอาให้เพื่อน มันน่าเบิดอีกแหละ โอ้โห โคตรเปลือง ไปเอาของนาคอร์ดก่อนนะ อุ้ย สวยสวยสวยยังเหลือ ขอเอ้ยได้ด้วย สวย โดดจับได้ชีวิตมันด้วย เดี๋ยวเราบ่มีสกิลใจเย็น หาเหลี่ยมก่อนครับ ปึ๊บ ยิง ยิง สดไหมล่ะไวโอ เฮ้ย เกินปุ้ยแล้วเองอ่ะ อืม กว่าจะตายได้ เอาบ่ล่ะไวโอ ยืนใส่กันหล่นมาเฮาน่ะมา คนละมัดเลยมา คนละมัดเลยมา เอานาคอร์ดที่เขาไปเอา อืม แครี่สองไอ้ยิงนาคอร์ดเป็นวาเลน เทพเทวกับเทพยอนครับ กับแดงตัวเองก็สิเอาไงยังยาก เอาตายด้วยนะโคตร อ่าช่วยด้วย ก่อนตายขอชีวิตหนึ่ง เอ้าบ่ตายด้วย จิกแซกลบแบบดิจิตอลดิจิตอล ดิจิตอล อ่าบ่รอดเลยแล้ว เอ้ยรอด ยังรอด สวยเพื่อน อ่า เลือดเหลือสอง อ่า เรียบร้อย โอ้โห
An enemy has been
มีสุดชีวิตก่อนตาย อีมีการหล่อย้อนโน่นหนึ่งโน่นตึงอีก
Dragon and Slayer have evolved.
เรียบร้อย อื้อหือจะหนีอีกเหรอ เกินปุยมุย จะพิ้วไปไหน มาเจ็ดโลมเข้าไปใส่แหละ เสร็จแล้วอะ ถ้าเล่นกับมันเลเตอร์นะครับ <laughs> ตึงดีนะ จับแบบยิ่งแบบยืนยิงแบบล่อเทอะไรงี้ จะตายเนี่ย ครึ่งหลอด เฮ้ย โดนยังเนี่ย เลี่ยงจัง อ้าว ตายสกิลสอง
Enemy ultimate.
ถอย ถอยครับทุกคน ถอย ผมเจ็บหนักแล้วตอนเนี้ย อ่า ดูเลือดสู้ครับ ย้อนชูชีวิต ย้อนชูชีวิต โอ้โห เกือบ สิบหกบาท บ่โดนนะรอบเนี้ย กำลังสิได้จอใหม่ครับ เดี๋ยวไปเฉิดฉาย
An ally has been defeated.
เคลียร์กลางก่อนแล้วกัน
An enemy has been defeated. Enemy onslaught.
ไวโอเจอกัน มาดิ อิหยังนะคอจะเข้ากับบ่เข้า ทำไมไม่เข้าอะนะคอส ตั้งแต่แพทนี่ย้อนมาไวโอ ดูแบบสู้บ่ได้ยังไงบ่รู้วะ ดาบใหญ่เลยกันครับ แบบรีบดาเมจให้สุด มาแลกกันมาคนละมัด จับ เอาบ่จับล่ะ ยังไง ยังไงช็อตนี้ จับ โดนอะไรสีนอ ประเด็นบ่มีคลิปนะเพื่อน ไผเข้าไปแล้วเนี่ย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ยิง ลูด
Onslaught.
เซตสองครับโดนลูด
Double kill.
สามหรือเปล่า
An ally has been defeated.
สามไปดี อู้เจ็บเจ็บ
Kill. Triple kill. Ace. Your team has destroyed a tower.
มา นาคอดมา รอให้เพื่อนตาย เฮ้ย จะจบแล้วเนี่ย จะจบแล้วเนี่ย เอ้ย มีจับด้วยนะ เอ็นเตอร์มีจับนะ แหลมงี้ มาดีไวโอ อืม ลงทัน ชิบหายแล้วโลมเฮา
Ally has been defeated.
อ้า บ่ไหว
An ally has been defeated.
โยนเกมแล้วหนึ่ง มาลองดาบใหญ่มึงดู มั่นใจความจับอลิสเตอร์ มอบ อืม รูดทีเดียวก็ตายเลยนะไวโอเลตเนี่ย รูด หาย พักไปพักมาอยู่ อืม มีคนเคลียร์เวฟด้วยหนึ่ง เรียบร้อย เอ้า ขี่ม้าเกิด บ่มีจับแล้ว จิบหาย มีอันตีบ่ล่ะ เข้ามา เข้ามา หายเลยครับ เกิน <laughs> หนึ่งวิ <laughs> โดนยังตายเนี่ย เอามาดีนาตยา จบเลย อย่าเล่นวะ เอาบ่ออกมา <laughs> อะไรครับเนี่ย <laughs> มาดีนะคอส อ่า จบ อู้แรงจริงครับย้อน ประมาณนี้นะครับ น่าจะคิวไปเยอะอยู่นะ ผมก็บ่ได้เบิ่งสกอร์เจ้าของ เอ็ม วี พี ครับ ดาเมจ สามสิบเจ็ดจุดห้า ตึงตึงตึงครับ ยี่สิบคิวตายสองนะครับ แอสซิสต์ไปเจ็ด ออกของกับแบบนี้เลยครับ อยากให้เล่นตัวใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะ แบบนี้เลยครับ ไปลองเล่นดูคนแรกนะ ไปแล้วครับ เจอกัน